เมื่อวานนี้ 16 ตุลาคมหลัง 4 โมงเย็นบางคนบอกเลย เตรียมและเขียนใบลาออกนะฮะเพราะว่าแน่นอนฮะฉันถูกแน่นอนนะฮะ
อ่า
แต่สุดท้ายพอเลขออกปุ๊บนะฮะใบลาออกฉีกทิ้งหรือเก็บกันแทบไม่ทันเลยนะฮะ แต่มีคนโชคดีฮะคุณผู้ชมฮะเพราะว่าเมื่อวานนี้เราเริ่มกันที่สลากดิจิตอลเลยนะฮะผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเดี๋ยวนี้เราสามารถซื้อลอตเตอรี่ได้บนแอปพลิเคชันบนมือถือถูกไหมฮะ80 บาท เมื่อวานนี้มีคนถูกรางวัลที่ 1 ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังพูดให้อิจฉาเล่นๆฮะ ไม่มากไม่มายฮะรางวัลที่ 1 931446 มีผู้ถูกรางวัลทั้งหมด 21 ใบจากแอปเป๋าตังเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับรวมเป็นเงิน 126 ล้านบาทในจำนวนนี้ถูก
โอ้โห
1 ใบมี 3 คน ถูก 2 ใบ 2 คน ถูก 4 ใบ 1 คน และคนนี้ถูกคนเดียว 10 ใบ
อุ๊ยตายละ
60 ล้านฮะมี 1 คนฮะคุณผู้ชมฮะ
อ๋อดิฉันอยากรู้จักเขาจังเลยอะค่ะ
บอกแล้วถ้าเราอยากเป็นข่าวควรจะเป็นข่าวแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมฮะผมรออ่านอยู่เลยฮะตะวันรุ่งปริสุทธิธรรมถูกรางวัลที่
ค่ะ
1 นะฮะ
สาธุ
รออ่านชื่อนี้เลยนะฮะคุณผู้ชมฮะ